สวัสดีครับทุกคนครับ เมื่อต้นสัปดาห์ผมก็ได้มีโอกาสทำไฟล์คุมวัสดุ ที่ทำจากโปรแกรม Excel นะครับ บัญชีคุมวัสดุจะมีหน้าตาและวิธีการใช้งานอย่างไร เรามาดูกันครับผม ชีตแรกนะครับ ชีตรหัส คลิกเข้าไปดูนะครับ ก็จะมีผังขั้นตอนการทำงานอธิบายคร่าวๆนิดนึงนะครับ ชีตแรกนะครับที่เราจะต้องกรอกก็คือข้อมูลหน่วยงานครับผมเป็นค่าตั้งต้นการทำงานนะครับ ระบุ วัสดุ หรือเจ้าหน้าที่บุคลากรนะครับ ในชีตที่ 1 ชีตที่ 2 ฐานข้อมูลวัสดุนะครับ เป็นการตั้งต้นรายการวัสดุ ประเภทต่างๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาที่ชีตบันทึกยอดยกมา เมื่อเรากรอกฐานข้อมูลวัสดุแล้วนะครับสำหรับวัสดุที่ยกมาจากปีเก่านะครับ เราก็จะมากรอกไว้ที่ชีตที่ 3 บันทึกยอดยกมาต่างหากนะครับ ถ้ามีการซื้อในระหว่างปีต้องมาเพิ่มที่ฐานวัสดุก่อนนะครับ แล้วก็มาบันทึกรับนะครับ ถ้ามีการเบิกจ่ายหลังจากที่เราบันทึกที่ฐานแล้วนะครับ บันทึกที่ยอดยกมาแล้วบันทึกรับแล้วก็สามารถ เบิกจ่ายได้นะครับ หลังจากที่เรา คีย์ในชีตเบิกจ่ายแล้ว เราก็จะสามารถออกรายงานใบเบิกได้นะครับ เราไม่ต้องพิมพ์ใหม่นะครับ สูตรมันก็จะลิงก์ให้เลยนะครับ หลังจากที่กรอกที่ชีตที่ 1 ถึงชีตที่ 4ชีตที่ 5 แล้วนะครับ มันก็จะประมวลผลเป็น รายการวัสดุคงเหลือนะครับ เราก็จะสามารถประมวลผลออกมาเป็นบัญชีคุมวัสดุคือ การ์ดพด4นั่นเองนะครับ เมื่อสิ้นปีนะครับ ตอนสิ้นปีเราก็จะสามารถออกอปทวสเพื่อประกอบการบันทึกบัญชีวัสดุคงคลังได้นะครับผม คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับชีตแรกชีตรหัสนะครับ ผมก็จะมีการกำหนดรหัสหน่วยงานให้เพื่อที่จะเอามากรอกในชีต ข้อมูลหน่วยงานนะครับ เราจะมากรอกตรงนี้นะครับ รหัสหน่วยงานนะครับ พอกรอกรหัสหน่วยงานปั๊บมันก็จะขึ้นให้เลยนะครับว่า ชื่อหน่วยงานอะไรอำเภอจังหวัด นะครับ ตรงนี้ ชื่อผู้ประสานงานนะครับ เราจะต้องกรอกเองตำแหน่งนะครับ เบอร์โทรศัพท์โทรสาร เพื่อที่จะไปออกในแบบอปทวสนะครับ ถัดมานะครับ ข้อมูลหน่วยงาน ส่วนราชการกองสำนักฝ่ายหรืองานนะครับ ที่เราจะเอาไปคุมวัสดุนะครับ ในกองงานต่างๆนะครับ ชื่อผู้เบิกและตำแหน่งอันนี้เรากรอกเองนะครับ ถัดมาผู้อนุมัติและตำแหน่ง อันนี้เรากรอกเองนะครับ ผู้จ่ายและตำแหน่งนะครับ ฝั่งขวามือจะเป็นประเภทวัสดุนะครับ มีทั้งหมด 19 ประเภทนะครับ ผู้ลงนาม ในแบบอปทวสนะครับ เราก็กรอกข้อมูลของ บุคลากรในหน่วยงานของเราลงไปนะครับ ถัดมาชีทที่ 2 ตัวอย่างรายการวัสดุนะครับ ก็จะเอามาจากหนังสือสั่งการนะครับว่าอะไรเป็นวัสดุนะครับสำนักงานวัสดุ ก่อสร้างวัสดุการเกษตรนะครับ ก็จะมีตัวสไลเซอร์นะครับ ด้านข้างเพื่ออำนวยความสะดวกในการกรองข้อมูลนะครับ อย่างเช่นเราจะดูวัสดุก่อสร้างก็คลิกลงไปนะครับ มันก็จะขึ้นให้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ วัสดุการเกษตรมีอะไรบ้างนะครับ วัสดุสำนักงานนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ มันก็จะสะดวกง่ายขึ้นนะครับ อันนี้จะเป็น ประเภท วัสดุนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ เราเอาล้างตัวกรองก่อนนะครับ ถ้าเราอยากคลิก ด้านบนดูนะครับ เป็นหมวดภาษาอังกฤษหมวด B คืออะไรนะครับ วัสดุไฟฟ้าและวิทยุ ถ้าจะให้มันคืนสภาพปกติเราก็ล้างตัวกรองนะครับ มันก็จะคืนสู่ปกตินะครับ ชีตที่2นะครับ ฐานข้อมูล วัสดุนะครับ จะต้องกรอกอะไรบ้าง ให้สังเกตนะครับ บรรทัดที่ 3 ถ้าตัวไหนให้กรอกนะครับ ก็จะมีคำว่ากรอก ตรงนี้ ถ้าตัวไหนให้เลือกก็จะมีบอกให้เลือก ถ้าไม่ได้บอกอะไรนะครับ เป็นสีเทาๆก็ ไม่ต้องทำอะไรครับ สูตรจะขึ้นให้นะครับ วัสดุเรารับจากใครนะครับ ร้านหจก.นะครับ หรือได้มาจากไหนนะครับ ระบุลงไปเพื่อที่จะ เอาไว้เป็น drop down list นะครับ ประเภทนะครับ อันนี้ให้เลือกนะครับ คลิกเลือกได้นะครับ มีทั้งหมด 19 ประเภทนะครับ รหัสวัสดุอันนี้เรากำหนดเองนะครับ เมื่อเราเลือกประเภทแล้วมันจะขึ้นรหัสประเภทให้นะครับตรงนี้สมมุติว่าวัสดุก่อสร้างนะครับ ตัวดีขึ้นให้เราก็มากำหนดเป็น รหัสวัสดุตามด้วยเลข3ตัวนะครับ จะกี่ตัวก็แล้วแต่เรานะครับกำหนด ขึ้นเองในหน่วยงานของเราได้เลยรายการวัสดุนะครับคีย์ลงไปนะครับราคาต่อหน่วยหน่วยนับ ให้เราใส่ตอนที่เราจะเบิกจ่ายนะครับถ้าเกิดว่าตอนซื้อ กับตอนเบิกจ่าย มันไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าอย่างเช่นกระดาษเวลาเราซื้อเป็นลังเป็นกล่องนะครับ เวลาเราตรวจนับมันก็จะเหลือเป็นรีมนะครับเราจะต้องใส่หน่วยเล็กไว้นะครับผม ที่เก็บไว้ที่ไหนนะครับขนาดหรือลักษณะระบุลงไปนะครับจำนวนอย่างสูงจำนวนอย่างต่ำนะครับ อาจจะสังเกตว่าฐานข้อมูลวัสดุจะไม่มี จำนวนที่เราซื้อมานะครับให้เราไปใส่ในชีตที่ บันทึกรับนะครับหรือยกยอดก็แล้วแต่กรณีเลยนะครับถ้าเป็นของเก่ายกมาก็ ในบันทึกในชีตบันทึกยก มานะครับถ้าซื้อในระหว่างปีก็บันทึกที่ชีตบันทึกรับนะครับ หลักการทำงานนะครับหลักการ วัสดุทุกอย่างนะครับจะต้องมาเพิ่มที่ฐานข้อมูลก่อนนะครับและฐานข้อมูลจะต้องไม่ให้ชื่อรายการวัสดุซ้ำกันนะครับถ้าเกิดว่า เป็นของ รายการเดียวกันนะครับแต่คนละราคา อันนี้ก็ ให้แยกเป็น2รายการนะครับให้ใช้ชื่อต่างกันอาจจะมีวงเล็บ1วงเล็บ2ต่อท้ายก็ได้นะครับ ชีตบันทึก ยอดยกมานะครับเราก็หลังจากที่เราเพิ่มฐานข้อมูลวัสดุเสร็จแล้วนะครับเราก็ เอามากรอกลงที่ชีตยอดยกมานะครับ สมมติว่ารายการที่1ถึง7นะครับเป็น ของยอดยกมานะครับเราก็คัดลอกมาเลยก็ได้นะครับ คัดลอกแล้วก็มาวางนะครับ ตรงนี้นะครับรายการวัสดุ วางแบบ1 2 3นะครับวางทับลงไปนะครับ ข้อมูลมันก็จะ ขึ้นมาให้นะครับให้เราใส่ หน่วยงานผู้เบิกเองนะครับ ใส่หน่วยงานผู้เบิก แล้วก็ใส่จำนวนนะครับ นอกนั้นขึ้นให้หมดนะครับขึ้นเองอัตโนมัตินะครับ บันทึกรับนะครับ เช่นเดียวกันกับยอดยกมานะครับ หลังจากที่เราเพิ่มฐานข้อมูลวัสดุแล้ว เราก็มาเลือกรายการนะครับ หรือคัดลอกมาวางได้ที่ชีตบันทึกรับนะครับ ที่เราจะต้องใส่ข้อมูลนะครับ เลือกข้อมูลก็จะมี หน่วยงานผู้เบิกนะครับ รายการวัสดุแล้วก็ ร้านนะครับ ซึ่งร้านมันจะลิงก์มาจาก ฐานข้อมูลวัสดุนะครับ ที่เราเติมไว้ วันที่นะครับให้กรอกเลขที่เอกสารการรับนะครับ ให้กรอกแล้วก็จำนวนที่ได้มานะครับ ให้กรอกเองนะครับ บันทึกจ่ายนะครับ ในระหว่างปีนะครับ เรามีการเบิกจ่ายออก เราก็จะใส่วันที่นะครับ ใส่เลขเอกสาร เลือกหน่วยงานผู้เบิกนะครับ เลือกรายการวัสดุที่เบิก จ่ายให้ใครนะครับ ใครเป็นผู้เบิกนะครับ แล้วก็จำนวนที่เบิกออกไปนะครับ ส่วนรายการสีเทานะครับ มันจะขึ้นให้เองนะครับ หลังจากที่บันทึกเบิกจ่ายแล้วนะครับ ข้อมูลก็จะลิงก์มาที่ใบเบิกนะครับ เลขที่ใบเบิกนะครับ มันจะลิงก์มาให้เพียงแค่เราคลิกเลือกเลขที่นะครับ มันก็จะดึงข้อมูลมาให้เรานะครับ ใครเป็นผู้เบิกนะครับ มาคลิกเลือกได้ที่นี่นะครับ คลิกเลือกที่2จุดนะครับ ใบเบิกเลขที่กับข้าพเจ้าชื่อนะครับคนเบิกนะครับ สมมุติเราจะเอาเลขที่ 4 นะครับ คลิกลงไปนะครับ ใครเบิกกองไหนนะครับ มันขึ้นรายการแล้ว ถ้ามันเยอะนะครับ เราก็คลิกกรองแสดงนะครับ เอาคำว่าว่างออกกดตกลงครับผม ด้านล่างนะครับ เราก็มาเลือก ด้านล่างมาเลือก ผู้อนุมัตินะครับ ใครเป็นคนอนุมัตินะครับ แล้วก็ ผู้จ่ายเป็นใครนะครับ มาบันทึกได้นะครับ ในระหว่างปีนะครับ เมื่อเราทำการทำรายการเสร็จแล้วนะครับ เราอยากจะดูยอดคงเหลือนะครับ ก็มาที่รายงานสรุปวัสดุคงเหลือข้อมูลจะลิงก์มาให้หมดเลยนะครับ อันไหน ควรซื้อเพิ่มนะครับหรือสถานะปกตินะครับตามที่เราตั้งค่าอย่างต่ำอย่างสูงไว้มันก็จะแสดงให้เห็นนะครับวัสดุคงเหลือเรามีเป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับ เราสามารถดูจำนวนเงินได้เลยนะครับ กองรายการตามประเภทก็กรองได้นะครับบังเอิญว่าตัวอย่างไม่ได้ทำไว้หลากหลายนะครับมันก็เลย มีเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนที่จะไปออกพด4นะครับมาที่เรียงรับจ่ายก่อนนะครับ เราจะต้องมาสั่งให้มันประมวลผลก่อนนะครับมาที่ข้อมูล นำไปใช้ใหม่นะครับมันจะเรียงข้อมูลตามวันที่นะครับ ตามวันที่ก่อนหลังแล้วเราถึงจะมาที่บัญชีวัสดุพด4อันนี้ก็เรียกตามรหัสเลยนะครับ รหัสจะเรียงหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับเรากรอกไว้ในฐานข้อมูลวัสดุนะครับ เลือกได้เลยนะครับปลดตัวกรองก่อนนะครับ เลือกรหัส ข้อมูลก็จะลิงก์มาให้นะครับก็จะมีคำเตือนด้วยนะครับว่าอันไหนถึงขั้นต่ำแล้วนะครับ อย่างเช่นกำหนดอย่างสูงไว้65อย่างต่ำ5มันคงเหลือ5มันก็ ขึ้นเตือนควรซื้อเพิ่มนะครับ ถ้าเราจะพิมพ์นะครับ กดดูภาพก่อนพิมพ์นะครับผมทำเผื่อไว้2แผ่นนะครับ2แผ่น ถ้าเราอยากจะพิมพ์ แค่แผ่นเดียวเฉพาะที่มีรายการ ให้เรามากรองรายการเลือกคำว่าว่างออกนะครับกดตกลง แล้วกดดูตัวอย่างก่อนพิมพ์ใหม่นะครับเพียงเท่านี้เราก็จะได้ บัญชี วัสดุพด4นะครับ ดูรายการเคลื่อนไหวของวัสดุเนาะยอดยกมานะครับ เท่าไหร่นะครับ มีการรับการจ่าย ในระหว่างปีเท่าไหร่คงเหลือเท่าไหร่ เมื่อสิ้นปีงบประมาณนะครับ เราจะต้องทำแบบอปทวสนะครับ เดี๋ยว ยกเลิกการซ่อนก่อนนะครับ ข้อมูลจะลิงก์มารอเราแล้วนะครับที่รายงานวัสดุคงเหลือเราก็แค่มาจัดทำนะครับแล้วก็ มาซ่อนไว้นะครับซ่อนรหัสวัสดุ นะครับ อันนี้จะมีการสอนโดยละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็มาแนะนำคร่าวๆโดย ไฟล์นี้นะครับ ผมทำรองรับไว้ที่ 1,000 รายการเท่านั้นนะครับ ในอนาคตผมอาจจะมีการปรับปรุงสูตรนะครับ และก็ขยายการรองรับให้มากกว่า 1,000 รายการ เพิ่มมากขึ้นนะครับผม วันนี้ก็มาแนะนำเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ